สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรค และวิธีการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ภายใน 5 นาทีครับผม ในตอนที่แล้ว ผมและคุณหมอนันทวัฒน์พาคุณผู้ชมไปรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากกันไปแล้ว ใน EP นี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับวงจรการเติบโตของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากกัน รวมถึงวิธีการตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมากกันครับ และที่สำคัญเนี่ยจะมาตอบคำถามที่ว่าผู้ชายยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งมีโอกาสในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากกันหรือเปล่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกับคุณหมอนันทวัฒน์กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะเริ่มการตรวจโรคหมอขอแนะนำการเติบโตของมะเร็งต่อมลูกหมากก่อนนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากมีชนิดโตช้า โตปานกลาง และโตไวครับทำให้ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากบางราย ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษา ในผู้ป่วยบางคนการรักษาโดยการติดตาม อาจจะมีความเหมาะสมมากกว่าการรักษาโดยการผ่าตัดหรือฉายแสง โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอายุมากและผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหลายอย่าง เมื่อทราบถึงการเจริญเติบโตของมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วหมอขอแนะนำถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากครับ การตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากทำในผู้ชายที่ไม่มีอาการปัสสาวะผิดปกติ แนะนำให้คุยถึงข้อดี ข้อเสียก่อนทำการตรวจคัดกรองเสมอนะครับ ในผู้ชายที่มีครอบครัว เช่นมีคุณพ่อ มีพี่ชายน้องชายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แนะนำให้เริ่มตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปครับ ในผู้ชายที่ไม่มีครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แนะนำให้เริ่มตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุ 45 ปีเป็นต้นไป ในผู้ชายที่อายุมากกว่า 75 ปีไม่แนะนำให้ตรวจคัดกรองนะครับ ยกเว้นว่ามีอาการปัสสาวะผิดปกติ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก มีวิธีการดังนี้นะครับ ก็คือการเจาะเลือดดูค่า Prostatic Specific Antigen หรือค่า PSA ร่วมกับการตรวจต่อมลูกหมากผ่านทางทวารหนัก เมื่อค่า PSA สูงผิดปกติ จะมีความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากครับ ส่วนการตรวจต่อมลูกหมากผ่านทางทวารหนัก จะพบความผิดปกติได้ เช่นคลำได้ก้อน หรือคลำได้ผิวหนังของต่อมลูกหมากขรุขระผิดปกติ เมื่อหมอได้ผลเลือด PSA ที่สูงผิดปกติ หรือตรวจต่อมลูกหมากทางทวารหนักผิดปกติ จะนำไปสู่การเจาะชิ้นเนื้อที่ต่อมลูกหมาก เพื่อตรวจเซลล์มะเร็งครับ การเจาะชิ้นเนื้อที่ต่อมลูกหมากประกอบด้วย 2 วิธีครับ การเจาะผ่านทางทวารหนัก และการเจาะผ่านฝีเย็บ ระยะเวลาการทำประมาณ 15-30 นาที ผลข้างเคียงรุนแรงไม่ค่อยพบนะครับ แต่ผลข้างเคียงทั่วไปที่พบได้ เช่น หลั่งอสุจิเป็นเลือด ปัสสาวะเป็นเลือด หรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือด อาจจะพบได้ 4-5 วันหลังทำการผ่าตัด ในระหว่างที่รอผลชิ้นเนื้อ แนะนำให้ใจเย็นๆนะครับ เพราะถึงแม้ผลชิ้นเนื้อจะออกมาไม่ดี ในปัจจุบัน มีการรักษาที่ทันสมัยหลายอย่าง เช่นการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้การรักษาไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ อย่าเพิ่งกังวลไปเกินเหตุนะครับ ถือว่าหมอขอ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าผู้ชายที่ครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยพออายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้ไปตรวจคัดกรองกันนะครับแต่ครอบครัวไหนที่คนในบ้านไม่เคยมีประวัติเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเลย 45 ปีขึ้นไปค่อยไปตรวจคัดกรองก็ได้ครับก่อนจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพดีๆกันนะครับ ถือว่าหมอขอสวัสดีครับ
Mega, we care.